สวัสดีค่ะ แรนดอมวันนี้เราจะมาคุยกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะ Higher Power โอ้โห เป็นพลังงานที่พร้อมแล้วนะคะ พร้อมมากๆเลยค่ะ คุณสามารถติดต่อกับ Higher Self ของคุณได้ คุณสามารถสื่อสารกับครูครูบาอาจารย์ของคุณว่าคุณจะไปในทิศทางใดได้ ตอนนี้คุณมีพลังงาน powerful มากๆ คุณนิ่งได้ คุณสงบได้ คุณทำสมาธิได้ยอดเยี่ยมมาก คุณสามารถสื่อสารกับจักรวาลได้ว่า คุณจะทำภารกิจเรื่องอะไร ให้สำเร็จ สุดยอดค่ะ เป็นพลังงานที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ พลังงานที่อุดมสมบูรณ์สุดๆ พร้อมแล้วที่จะไปสู่เป้าหมาย ทำเป้าหมายให้สำเร็จสู่ภารกิจใดๆก็ได้ ได้สำเร็จอย่างแน่นอน แล้วดูสิคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณอีก ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอะไรไพ่บอกว่าสนใจความสุขตรงหน้าก่อน อืม เห็นไหมคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ไพ่ก็ขึ้นมาสอดคล้องมากๆเลยบอกว่าให้คุณจงมองณปัจจุบันก่อนนะ แล้วเป้าหมายที่คุณตั้งไว้จะสำเร็จเอง เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้คุณทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา อย่าวอกแวกไปอดีตหรือไปอนาคตนะ แล้วไพ่แนะนำอะไรต่อคะ อย่ายอมแพ้ คุณมีพลังมากเลยเห็นไหม นี่คือนกฟีนิกซ์ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม ตั้งมั่น ตั้งสมาธิก่อน ตั้งสติก่อน แล้วคิด ไม่ว่าปัญหานั้นจะยาก แก้ไขได้ยากมากๆ ค่อยๆ คคิดค่ะ อย่ายอมแพ้ ทุกปัญหามีทางออก แล้วอะไรต่อคะ ความเป็นเด็กอยู่ข้างใน นั่นแสดงว่าปัญหาบางปัญหา คุณอาจจะใช้ความที่เคยเป็นเด็กอะ ที่เคยแก้ไขปัญหาในตอนเด็กๆเอามาใช้ณ ณ ปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ หรืออย่ามองข้ามความคิดเห็นของคนที่อายุน้อยกว่าของคุณนะ เขาอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆขึ้นมาก็ได้ อย่ามองข้ามพวกเขาค่ะ มา ขออีกใบหนึ่ง ไพ่อยากบอกว่าอะไรคะ โอกาสกำลังรอคุณอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่น ทำภารกิจให้สำเร็จ จงมุ่งมั่นเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ ความสำเร็จต่างๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ไพ่อยากบอกว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จค่ะ อย่าท้อแท้ อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ